สนอยู่ใต้ใบไม้ครับเนาะ โอ้มีเฮแล้วครับผม บอกใจเลยว่าท่าน บ่ทันครับพี่น้องโอ้ตื่นเต้นกันครับผม ดูอยู่ในบวกนี่ครับ สูบปลาสะครับพี่น้องบ้านเฮาสูบปูสันครับ พอดีเซียวเมาเซียวครับผม ของพ่อใหญ่ปันครับ ผ่านมาเพิ่นกระโบกมือให้เบิ่งครับผมเซียวเพิ่นอยู่บ้านใน บ้านนี้ก็ไอ้ทั้งบ้านใน บ้านไผตู้ครับ เพิ่นเมากัน 4,000 ครับผม สายอยู่ ข้างทางเพิ่นหลอกไม้ เพิ่นหลอกไม้ครับ อยู่ติดบ้านรุ่นครับผมหมู่3ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม สุดยอดเนาะบรรยากาศ บึงปลาครับ สองพัก
เอาพูดยืนเป็นหน้าเว้ยเอาผมตัดติดบูก็มองได้ตังหอเองผมมัดมาเที่ยงมากันนะตรอต่อเฮ้ยคงเปลี่ยนเมียนประมาณว่าจะยืนที่ในของกองเนี่ยตังหอพูดยืนกับพี่
แต่ก้อนใหม่หลายๆหายไปใส่มันไปปัน เฮ้ย เฮ้ยไงแต่ก้อนใหม่หลายๆหายไปใส่หมด
เป็นยัง
มันพูมาสิเนาะ
มันแล้ว มันทำตกรัด อะไรผมบ้าคือเกิดโมโหเสีย
อู้ตัวนี้ลงมาแล้วครับ
เอ้ย จงคนเยอะมันที่เทียนไหน พูดไปเรื่องไปสูดมือเส้นมือเลือดเอาดิคมเต้าเวียบบ้านรักแค่จูฟู การบ้านท้อเพื่อไปถูกถูกก็ว่า ที่เรา
ปลุกไงปลุกไงปลุกไง สงสัยสิได้ไงจู
โอ้ยในกลางในโรงใน
ตาล
แป้ง
รถแค่จะตราน
แป้ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาดุกนะมึงเอ้ย
เดี๋ยวมึงหนาว
ปลาดุกนะมึงเอ้ย น่าจะปลาหน่อย
อะไรมันนี่มันจะมาโควัดนะนี่ ลูกไอ้บีตัวนี้ เก็บใส่องค์ให้เรา โอ้ยเดี๋ยวเหยียบปลาดุก
เฮ้ยเอากระห้องยุ่งตรงของเที่ยง
เอาครับพี่น้องครับมาลุ้นกันครับผมว่า เพิ่นจะกลุ่มทุนบ่ครับ 4,000ครับผมเพิ่นซื้อกับเที่ยวเพิ่นละแล้วลงมาแล้วครับหักลูกเขาอยู่ หาอยู่หากินกันไปครับผม ถือไปพ่อได้ต้มแล้ววะ โอ้บักไกลเลยไหม โอ้บรรยากาศข้างๆถือเลขเลยงัวออกมาหากินน้ำรถเกี่ยวครับผมนี่แหละครับผม บ้านนอกเข้า ความสุขเล็กๆน้อยๆเอาอะไรมากมายครับสุดยอดครับผมบรรยากาศครับ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอใช้ชีวิตแบบมีความสุข อีสานบ้านเฮาครับผม อยู่แบบพอเพียงกันไปครับผม มีน้อยกินน้อยมีมากก็กินมากคือเก่าอะล่ะครับลูกน้องเพิ่นก็มาถ่ากันแซวแล้วครับผม เฮ้ย โอ้ยพญายปันเอ้ยบ่ต้องขุดดอกเพิ่นขุดให้แล้ว มันต้องมีหยัง หลีอยู่ในขี้ตมแหละครับผมของอยู่ในน้ำเนาะครับพี่น้องเนาะเฮาแนมบ่เห็นครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันทั้งปุ่นครับผมมองนี้มันห่อนแห้ง โอ้ได้ปลาบ่ฮัม ได้บ่ ฮะ ได้บ่ บ้านน่ะ บ้านน่ะทม อากระดอกกระรถบ้านน่ะ ฮะ <laughs>
นี่เราจะไป ไหนมีอะไรมาถ้ารู้จักตรงไหน ที่ว่าปลามันมา
ที่เพิ่นก็ติดทางครับผมทำเลดีบรรยากาศสุดยอดครับ
เออแปลงที่พอ
โอ้
เอาละ
เอาละพญาปันวะ สุดยอดแล้ว
จำใจเด้อ มาครับเพื่อนรับเด้อ เรียก เรียกเอาอันอื่น ฮะ
ถ้าเราขุดบทเสมอกันไม่โคตรเสียแล้ววะ
พวกดาไหม ยกเรื่องก็อันนี้รีบบ่
ได้ตัวใหญ่ของเราอยู่ตัวนี่
บ้านไม่เอาไง
ถ้าบทเสมอกันเนาะพยาปันเนาะ เขาขุดรถแล้วรถมันเสียเพิ่นว่า
รถมันเสีย
รถมันเสียเขาก็เลยหนีจากเราไปโอ้ยคู่หนึ่งนะครับ
ทางนี้
คู่หนึ่งแล้วของพญาปันเฮา นี่
ใครจับนี่ตัวใหญ่นี่
พญาปันจับเมาหัน ใครว่าบ่มีตัวใหญ่ เข่าทั่ว
นี่
นี่ละ
กำลังที่บกเฮ็ดกันนี่เนาะ
<laughs> สำนีก็สุดยอดแล้ว
บกคนนี้ก็ได้หลายคนนี้ตัวเนาะ
ถือว่าได้น้ำมันบล็อกได้ซ้ำนี่ก็โอเคได้
โอเคแล้ว
ตัวน้อยๆอยู่ในตะกร้าตัวใหญ่นึง
เพิ่นกำลังขุดต่ออยู่ครับสระบ่ทัน
ไปดูเลยสองตัวเนาะ
ทั้งเทิงมันสูงกว่า
พี่จับได้ตัวเล็ก
เพิ่นได้ลูกน้องมาแต่
ไปเก้าจับได้
ตั้งใดนี่คือได้หูจักเขาไปตื้อหมอนี่ปะมึงเผื่อไปปอมันตะเคียนนี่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 อากระโดดลงมาปลานี่
นี่นะ บ่
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยตัวนั้นนะ
ไปผุดไปหายิงกับปอมอยู่หมู่เก่าบ้านตะเคียนไปเฮ้ย
จักว่าลูกผู้ใดวะ
ลูกผู้ใดวะหมอนี่
ให้ปีนอดลูกใครลูกใครนั่นไอ้นะ
ไม่รู้ถามก่อน
อยู่บ้านไหน
รู้จักกันไหมนี่
บ้านวัด
อยู่โคกวัดบ่เอ้า
ทำไมรู้จักกัน
อยู่โคกวัดบ่
โรงเรียนเหรอ
ร้านผู้ใดวะร้านตำมีบ่คือหูมังๆคือตำมีไหม
ร้าน เมนครับร้านตะมีโปเฮ้ยบ่แมนบ่แมนบ่แมน
แม่นบ่
ไอ เพชรไทย
โอ้ร้านเพชรสาย
ครับผม ลูกเยไอร้านยายตุ๋ย ลูกไอ ลูกเยบี้พี่บี้
เออ
เอาเลขเอาหวยเลขไหมนั่น
นี่
โดดเล่นน้ำพาลูกน้องสัตว์
จับทางนั้นก่อนก็ได้จับหัวสูบ
เขาไม่ใช่ลูกน้องพี่โต
เออลูกพี่พี่ปอใช่ไหม
ไม่ได้เป็นอะไรเลย นี่มีแต่นี่แหละลูกน้องมันคนเดียว
เออ
น้องเสยก็พี่ปอเป็นพี่ไม่ล่ะ
<laughs>
ว่าเพะ
จะตรา จะตราบ้านไหนกับพยาบาล
ไหน
จะตรา
รถคันนี้นะ
ขับรถบ้านไหนจะตรา
เทียม บ้านกระเทียม
กระเทียม
ลูกตะโพด
อ๋อ
อันแน่บ่เห็นรถว่าจะเลี้ยวออกไปพุ่น เจ้ามาจับที่ไฟจับ
โอ้ยปลาคอมีตัวใหญ่ครับ นี่เราเอามาใส่หลัวแล้วสองตัวนี่ น้ำมันมีสองผัก
โอ้ยไงบอก
รถไมโครเสียแล้ววะ
โคตรเสียอะไรนี้เลย
ย่อถุงให้หน่อย มันกัดกูไม่ค่อยเจ็บเลยเชื่อตัวใหญ่
นี่จะปลาดุกลายอย่างนี้วะ
ปลาดุกมีตัวใหญ่
ได้มีเอามาจีเบิ้ง
จับนะ กูรู้วิธีจับ
บ่ได้ปลากระสูบกินด้วยกันเพียปันวะเด้อ
เออกันบ่มีปลาก็
ดิ เออเด้อ
ปลาเดือบกินแต่ว่าเดี๋ยวเราไปขายค่าน้ำมัน นี่อยู่ปลาอยู่นี่เฮ้ยถ้าบ่มีหยัง
มันอักอยู่นั่นเนาะครับเนาะ
นั่นอยู่สูงอยู่หัน ว่าอุ้ยมีว่าปลาคือกับปลา ปลาพอดก็ว่าสูงลงใหม่ๆน่ะ โอ้ปลา
ครับผม สา4,000ถึง สามือถึงสูบเครื่องแล้วครับผมสามันคนละพัก รอลุ้นกันครับ โอ้บกง่ายบ่เนาะ น้ำเย็นๆปลามันอักโดดขึ้นเรื่อยครับพี่ปัน
เจ็บแอวอะไร น้อย
<laughs>
น้ำไปเติมน้ำรถหน่อยเร็ว
เอาอีกยกพ่อใหญ่เอาอีกยก <laughs> มันอยู่ใต้ใบไม้เนาะครับเนาะ หอยเชอรี่หลายเติบอยู่นี่
ไม่หมายถึง เรากินปลามันฉลาดแล้วทำไมมันไม่ฉลาดแล้วปลา
ดูหอยเชอรี่ไหม มีใบไม้มันสน โอ้ย เพิ่นพากันมุ่งเบิ่งครับผม สา4,000
กินให้คนมาได้น้ำไหล
ไอ้ก้อนซาพนว่าเพิ่นสิพ่อเราว่าซั่น เมื่อยแล้วว่าซั่นได้ปลาสองตัวปลาคอใหญ่ พ่อล่ะ คุ้มค่าดอกเพิ่นว่า ได้บักหอยเต็มถุง เงินเขาก็คืนให้ว่าซั่นปลาบ่ได้
ฮะ เดี๋ยวก็ บอกคุณฟังเจ้าของเขา ว่าเขาบ่แม่นเจ้าของอยู่ไส
เออ ให้แน่เป็นเซียวกันครับผม พูดคุยกันเอาเหล่ามาหลายๆ
โอ้ยมันไปขายใหม่อยู่ มันไปขายใหม่อยู่ งานแล้วนอกไปเฮ็ดเลยรถบ้านได้อยู่200
เนื้อเพิ่นเริ่มวิดน้ำกันแล้วครับผม ที่แน่ๆหูแล้วครับผมตัวที่สาม ใหญ่บ่หำ หำตัวใหญ่บ่หันนี่ ตัวใหญ่บ่ โอ้ โอ้ ขาดคู่โคบ น้ำมันไหลบ่ล่ะครับทึ่งๆไหมไป บ่
ลาขึ้นก่อนมึงเว้าภาษาคนอยู่บ่ล่ะ
เกือบบกแล้วครับพี่น้องเกือบบกแล้ววังหันนี่ อึ้งกันไปทั้งสาเลยครับผม พอปลาตัวหนึ่งตัวบกเอ้ยจะปล่อยอย่าง โอ้โห รอลุ้นกันครับผม สิขาดทุนคือสิได้กำไรครับผมสะ 4,000 ครับ กบกระโดดลง
เราบอกแก้ว่าหน่อยเอ๊ะบอกใครมันจะกันเอง
<laughs> เฮ้ย ฝรั่งเอ้ย นิวฮอลแลนด์ เฮ้ยปออย่าลงไปอย่าลงไป เอ๊ะหมอนี่จอบลงอยู่เลย โอ้ซานนี่มีหลุนเลื่อยครับ โอ้ เกือบแล้วครับเกือบแล้ว อดใจรออีกนิดครับผม รอเบิ่งของดีครับ หูเห็นหูมันอยู่ครับพ่อใหญ่ เราว่าเอียนหลายครับผม คนสะกับเมื่อยแล้วบัดนี้ ได้เอียนแท็กซี่5 โลก็คุ้มแล้วโลละ200แล้วพี่น้องเนาะ เบิ่งเพิ่นคุยกันไว้ตามที่เพิ่นสัญญาเนี่ยแล้วก็ ต้มกินด้วยกันครับผมน่าจะคือเงินท่านก็เอาไปขายแบ่ง จ่ายค่าน้ำมันเห็นไหม คุณปลาตะเพียน กบบ่นะ โอ้ เออเหลืองไหม อ้าโธ่ ของดีครับของดีครับพี่น้อง มีแต่บอกยังไงทำ บอกกันได้บวกเลยครับ เจ้ากันครับผมเกือบแล้วโอ้ประคอใหญ่ไป สุดยอดยอดแล้ว หักเลยพี่น้องหักเลย กบ โอ้คอใหญ่ หลายตัวแล้วครับ ฮึบ
วันนี้ว่าวอย่างอีก
<laughs> สุดยอดเลยแหละครับหมอเนี่ย บ่ต้องห่วง
เมื่อบ้านไปละให้ตัวนึงเมื่อไป
<laughs>
เจ๊เติมเมื่อต้นกันเด็กใหญ่แฟนแล้ว
ไปยิงกระปอมด้วยกันนี่ ขายกระปอมได้หายเลย กับลูกน้องนี่หาคนนี่ ได้เงินเราหายเลยลูกน้องบ่แบ่งลูกน้องเลย
กูรักตรงเลย